สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่อยู่กับผมครับเนี่ย
No.
มีเกย์สองคนเนี่ยครับเขาชื่อว่าเกย์บอสที่ที่เรียกที่เรียกอยู่ครับนี่ครับคนหัวเราะชื่อว่าเกย์วุ่นครับดูไว้ ดูไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี ไว้ใต้ลิงก์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมครับ
สวัสดีครับ มัน
อี พี สองเกาะร้าง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอัพไปอัพไปอัปเดตไปเยอะเลย
อืม ก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มกลายเป็นหิน เราก็จะสร้างบ้านกลายเป็นยุคหินกันแล้วอืมโอ้
พยายามเอา ใช้ของให้คุ้มค่าที่สุด ว่ามันโคตรไอ้นี่เลยอะ
อยาก เปลือง
โคตรแพงเลยอะไอ้เนี่ย
เออใช่ครับ
ดินห้าบาทคิดดูคิดดู แล้วขายได้ศูนย์จุดศูนย์ห้า โคตรเปลืองเลย เอ้ยเรามีกระบองเพชรเดี๋ยวเราไปใส่ในกล่องก่อน
อืม บ้านสร้างไงต่อดีครับ
ใส่ไปแล้ว บอสเรามีแอปเปิลอยู่สี่อันอะแกมีกี่อัน
สี่อันเหมือนกัน
เอา เอาไปขายเลยเดี๋ยวไปเอาของเลยพวกเนี้ย
แอปเปิลหนึ่งลูกได้แลกได้เดินหนึ่งก้อนอืมยอดเลย
มันก็แบบนั้นแหละ
โหใช้ได้อะ
มันก็ไม่ถือว่าห่วยเท่าไหร่นะ
เราอยากได้ iron เราต้องการ iron หนึ่งอัน
ทำอะไร
ทำที่ตัดบะตัด
เฮ้ยไม่ต้องซื้อ dirt dirt เรามีสามเจ็ดอัน เราขุดจากบ้านมาสามเจ็ดไม่ต้องซื้อละ ซื้อ soul sand ปะ
อืมมากอะ
เราซื้อตรงไหน
<coughs>
เราซื้อไปปลูกไอ้นี่หน่อย soul sand อะ ไปปลูกหู Nether หน่อย บอสเรานี่มาก อาหารลดหมดแล้วเนี่ยวิ่งไม่ได้ตายดีกว่า
โอ้ตรงสปาก็มีก็ตรงสในกล่องก็มีนี่อยู่ไหมเหรอคุกกี้
ขี้ ขี้เกียจกินไม่ชอบกินลำมันช้าไงกินอะ
อืม
ลืม soul sand ซื้อได้สองอัน บันไลเลย เอามาปลูกได้อะ
เออ เราถึงว่าเศรษฐกิจมันตอนนี้เออ
ไม่เห็นบอสลอยได้
จะพูดแล้ว
ไอผลผลิตดีผลผลิตดี
งั้นก็ ก็แหลกแล้วครับ โอ้เจ็ดอันเลย เออถามเลยนะคุณนาโน
เปล่าอะ
แล้วแตงโมหายไปไหนครับ
ผมยังไม่ได้ปลูกเลยบอสใส่ในกล่องไว้ดีของอะไรพวกเนี้ย ไอพวกพืชพันธุ์ไม่รู้จะปลูกตรงไหนอันนี้ไอพวกเนี้ยแตงโมอะไรพวกเนี้ย
หรอครับอืม
มันจะมีอุปสรรคหรือไม่
มีความคิดนะ
ว่า
นี่ครับงัดซะครับงัดซะครับ
โอ้โหเจ็บ
นี่ครับ แตงโมทองครับ
อ้อแหละ
โอเคครับเอาแตงโมหมดเลยแล้วกันเนาะ
วางตรงไหนอะแตงโม
ไม่เงี้ย ตรงนี้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ชิ
ฟักทองมีไหม
หืม
ฟักทองมีไหม
มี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  ฟักทองมีเมล็ดอยู่เก้าอัน
อยู่ไหน อยู่กับนาโนเหรอ
อ๋อฮะ
ขอเลย
นี่นี่
พอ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 
นี่แตงโมเนี่ย
ใช้ไม่เยอะ แตงโมฟักทอง ฟักทอง
ขุด
ฟักทอง
ขุดแล้วแล้วมันไม่ได้กลับคืนมาไม่ใช่เหรอ
ได้บางอันได้นี่นี่
ปานก็ไม่ได้ไง
อันนี้คือ
คือปัญหา อ๋อบอกได้
อืม นี่เราก็จะเป็นแตงโมขึ้นกันตรงนี้
เราไปดูนี่มันหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมา อืม บอสไปเรียนบ่อยจัง
นี่ อือฮึ ได้วูดเนเธอร์มาอีกเก้าอัน
ฮัลโหลฮัลโหลเล่นอะไรอยู่ฮัลโหล
ใครอะพี่เกตผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เอาเหรอถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อืมถ่ายเกาะร้าง
อืมใช่พี่
ถ่ายถ่ายถ่ายเซิร์ฟไหนเข้าเล่นได้ดิ
หนึ่งจุดห้านะหนึ่งจุดห้า
จุดห้าเซิร์ฟไหนอะ
เซิร์ฟ
สบายดีไหมสบายดีครับผม
เฟิร์สเอ๊ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรอะ
เกมมันเป็นเกาะลอยฟ้าอะพี่เออ
กายบอกเลย
มันเป็นเกาะลอยฟ้า
โอเคโอเคโอเคงั้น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 เดี๋ยวว่างจะมาเข้าร่วมคลิปด้วยแล้วกัน
อ๋อ
ครับผม
เออโอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
เข้ามาเราตกใจเลยเสียง
เกาะตอนนี้เราเป็นเกาะแห่งความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ
ทำอะไรต่อดีบอส บอสว่างๆหรือเราอยากให้แกโหลดคีย์เวิร์มาเล่นดีกว่า
แล้วแต่เลยครับนะ
นุกนุกมันเกมเหมือนไมน์คราฟแต่สร้างบ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ สะ
รู้รู้รู้เคยเห็นพี่เอ็มเคยเห็นพี่เอ็มพี่กายเล่นอยู่
แกเคยเล่นเหรอ เฮ้ยเล่นกันบ้าเล่นกันบ้าจอยเราเราจอยเป็นนะเว้ยฮามาชิอะ
อืมไม่ไม่เราไม่มีฮามาชิไงครับ
โหลดสิครับเดี๋ยวผมให้เว็บ
ไม่ไม่ไม่เล่น
ทำไมอะ
เนี่ยไม่จุ
หนุกนะเว้ย
ยูเวอร์แล้วผม อืม
ไม่เล่นก็ไม่เล่น ทำไมไม่เล่นวะหนุกจะตาย